เขาจะวางสานกันมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนตะกร้าตะกร้าสานนะแต่แบบนั้นจะใช้เวลานานแล้วก็ยาก
น้องถ่ายให้ไปเลย น้องถ่ายเลย
แต่ถ้าอยู่ในครัวจีนอย่างพวกในโรงแรมเนี่ยเขาก็จะทำเป็นร้อยๆอันเลยเขาเขาจะทำเก็บไว้เนี่ยอย่างทำใส่กล่องเก็บไว้อย่างเงี้ยก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ แต่อันเนี้ยเป็นมันมันจะเป็นอันเล็กๆก็คือเป็นมันบ้านเราอ่ะมันเทศน้อยๆอะค่ะก็คือมันก็เลยจะเป็นมันจะเป็นลักษณะไม่ใช่เป็นเส้นสานแต่จะเป็นเป็นเส้นฝอย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาทำเป็นเขาเรียกว่า bird's nest นะเนาะรังนกนะคะก็เอาไปทอดนะคะ อันนี้ก็คือวางไปก่อนแล้วก็เอาสลัดวางข้างบนก็คือจะกินได้ทั้งหมดถูกไหมคะตัวที่เราใช้ตกแต่งเราก็กินได้ด้วยค่ะแล้วก็มีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวทำนะคะ
แล้ว
ก็เดี๋ยวให้น้องสาธิตไอตัวที่เป็น
รังนก
ตัวที่เป็นรังนกก่อนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะโรยหน้าสลัดก็คือมันต้องมีโปรตีนนะคะ เวลาที่หลักการทำเมนูนะคะ ก็คือจะต้องเมนูหนึ่งอ่ะควรจะมีครบวิตาวิตามินเกลือแร่วิตามินเกลือแร่
แอลกอฮอล์
พวก <laughs> พวกผักนะคะก็จะเป็นวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตอะไรอยู่แล้วเนาะแล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็จะมีส่วนอื่นด้วยแล้วก็จะมีโปรตีนอันนี้เป็นเนื้อปลานะคะเพราะว่าบ้านเราปลาเยอะเนาะก็คือจะใช้เนื้อปลาอันนี้ก็เป็นเนื้อปลาน้ำจืดนะคะใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะเราจะคลุกแป้งเล็กน้อยแล้วก็ทอดนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเมนูทอดก่อนเนาะนะให้ทำไปทีเดียวแล้วก็ค่อยมาตีน้ำสลัดนะคะ อันเนี้ยถ้าเผือกมันยาวกว่านี้เราสามารถวางวางเป็นเส้นได้มันก็จะสวยเป็นเรียวแต่อันเนี้ยจะเผือกสั้นๆนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่แล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีตอนนั้นนะคะ อันนี้เนาะทำเสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้ได้นะคะใส่เอาไว้ใช้ได้สมมุติว่าเราต้องรับแขกจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ทำไว้เผื่อก่อนได้นะคะ
พร้อมแล้ว
ทำแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
เครื่องดับค่ะโทรศัพท์ดับ นี่นะคะ
พร้อมครับ
ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะล้างมือแล้ว เรียบร้อยค่ะ
ไม่ใส่ได้นะคะถ้าเป็นของที่เราจะไปทอด
อันนี้คือเปลือก
มันค่ะ
มันอ๋อ
ไม่ใช่ของที่สุกแล้ว
มันเส้น
อันนี้เป็นมันมันเทศแต่เป็นสีสีเหลือง
ไปเลย
ปกติเราใช้มันมีสีส้มด้วยอะค่ะแต่ว่าวันที่ไปซื้อในตลาดมันมีสีเหลือง
นี่ในนี้จะมีแป้งกับน้ำนะคะ ใส่ในอัตราส่วนไม่ต้องเยอะมาก
อืมอืม อันนี้แป้งอะไรครับ
แป้งทอดกรอบค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
อ๋อ
แค่ทอดกรอบธรรมดาในท้องตลาดเลยอันนี้คือเขาตวงไว้ให้สำหรับมันทั้งถุงไงคะเพราะฉะนั้นตอนที่เราใส่เราก็ค่อยๆใส่นะคะตอนนี้ตวงไว้ให้แต่ละถุงแล้ว
ต้องเยอะนะคะ
ส่วนสูตรก็คือจะมีอยู่ในเนาะเอกสาร
ค่ะมีเอกสารเรียบร้อย
ไม่ต้องเยอะเพราะว่าถ้ามันเปียกมันก็จะ
ถ้ามันเปียกก็คือ
ไม่เกาะ
ไม่กรอบค่ะใช่ ประมาณนี้ค่ะ ร้อย
แสดงว่าไอ้ที่ในถุงนี้สามารถทำได้หลายชิ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ
ทำได้หลายชิ้นเพราะว่ากลัวว่า
เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งก้อนประมาณห้าค่ะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งก้อนมันใช้ยี่สิบกรัมต่อน้ำสามกรัมแล้วก็แป้งสามกรัมค่ะ
ชิ้นละ งั้นเราผสมทีเดียวได้
ได้ค่ะ
แล้วก็ทำได้ห้าชิ้น
ได้ค่ะ คือกลัวว่าชิ้นแรกจะพังไงคะ
นะมันเป็นธรรมชาติ
<laughs> ก็เลยแหละ ก็เลยใส่เผื่อไว้
อ๋อนี่ใช้เครื่องตรงนี้ไปทอด
นี่นะคะ มีให้ในกล่องนะคะ
อันนี้ให้กลับบ้านด้วยไหม
ไม่ไม่ใช่
<laughs> อย่าใส่กระเป๋านะคะ
ไม่งกเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวพังหัวกลับไปนะ
ห้ามห้ามหนามากนะคะ แล้วก็อย่าบางเกิน อย่าหนาเกินค่ะ
อืม
กระจายให้ทั่ว
คือเวลาถ้าหนาเขาเวลาเขาไปกินจริงอะมันจะไม่กรอบไงคะมันก็จะกลายเป็นแข็ง ถ้าเกิดเราไปบางร้านอะเออจะแข็งจะรู้สึกว่าแข็งเพราะว่าอาจจะหนาเกินไปแต่ถ้าบางเกินไปมันก็จะไม่มันจะใส่อะไรไม่ได้เนาะมันก็จะตกลง
แห้ง
แต่ใช่มันจะแตก
ข้างล่าง คราวนี้ถ้าเราได้มันตัวที่มันเป็นอันใหญ่มานะคะเราก็สามารถที่จะทำให้เส้นมันยาวกว่านี้แล้วมันจะเป็นสายมันจะดูสวยไปอีกแบบนะคะแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเล็กๆแบบหัวเล็กๆเต็มเลยนะคะก็คือ
นี่นะคะ เรียบร้อย ประมาณนี้นะคะ ไม่หนาไม่บาง
อืม
เรามามีชิ้นที่สองค่ะ อันเล็ก
ครับ
เราก็จะมาประกบ
อื
อย่างนี้นะคะ
ม
แล้วก็นำลงไปทอด น้ำมันอย่าแรงเกินนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ จะดำไป เราอย่าจุ่มไปหมดเลยนะคะ เราต้องค่อยๆจุ่มเพื่อให้ให้ตรงกลางมันแข็งก่อน มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ พอให้มันกรอบก่อน
ถ้าจุ่มไปหมดเลยมันก็จะแบบกระจาย
ใช่ค่ะ ต้องค่อยๆจุ่ม
ดีไม่ดีน้ำน้ำน้ำมันกระเด็นใส่มือ
ใช่ค่ะ นั้นอาจจะเป็นส่วน
อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เกิดอุบัติเหตุ
พอคิดว่าแป้งคิดว่าแป้ง คิดว่าแป้งเริ่มแบบว่าเซ็ตแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเอาคนลงไป
อืม
นี่เทคนิคตัวนี้แหละ
ประมาณนี้
อืม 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 อืม
ประมาณนี้ อันนี้ไฟแรงไปนะคะ ทำขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ นะ
อืมก็ได้การ
ประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
อย่าลืมเทคนิคนะคะ นำตัวเนี้ย ตอนที่เรา
ล้าง
ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช่ไหมคะ เรานำตัวนี้ไปจุ่มไว้ก่อนได้ แต่ระวังร้อนนะคะ ต้องค่อยๆ เพราะที่ว่าถ้าแห้งไปแล้วเราใส่ไปมันอาจจะติดตัวนี้ได้ค่ะ ค่อยๆงัดนะคะ อ๋ออันนี้แตกไปหน่อย อันแรกก็ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อืม
ไฟต้องเบากว่านี้นะคะ อันที่สองนะคะจะเป็นส่วนปลาทอดเพื่อที่จะแต่งปลาเราจะหั่นเป็นเต๋าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้เป็นลูกเต๋าใช่ไหม
ใช่ค่ะ นำมาใส่ อันนี้จะเป็นน้ำกับแป้งนะคะ เพื่อที่จะคลุกปลา
อัตราส่วนเราจะมีในในสูตรเนาะ
จะได้ประมาณนี้นะคะ ลงไปทอดเลยค่ะ
swimming
เหมือนว่ายน้ำ ทอดเลย อย่าลืมนะคะไฟอย่าแรงมาก นี่นะคะที่ได้ประมาณนี้ แต่ต้องรอให้เหลืองก่อนนะคะ
คนไม่ชอบ ที่ตักบาตรด้วย ค่ะ อืม ทำไมอ่ะ แบ่งกันหมดเหรอ
ระหว่างรอเหลืองก็จะมีน้ำสลัดนะคะ
อืม
พี่ชาย
ไข่
ค่ะจะเป็นไข่แดง
ไข่แดงไข่แดง
อืม อ๋อ
จะมีไข่แดงนะคะ น้ำสลัดตัวนี้ ดีเลยค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นสูตรแรกของโลกเลยนะฮะพวนฟิวชั่น ถูกไหม
น่าจะใช่
ไม่ได้ทำที่ไหนมาก่อน
น้ำเปล่านะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันนะคะ แยกน้ำมันออกไว้ น้ำมะนาว เกลือค่ะ
อันนี้ใส่
ดีค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
อันนี้จะเป็น ตะไคร้นะคะ ตะไคร้เนี่ยคือจะหั่นเล็กละเอียดมากๆนะคะ ก็คือหั่นเป็นจูเลียนก่อนแล้วก็แล้วก็มาหั่นเป็นเล็กนะคะ
อืม
แล้วก็พริกเล็กน้อยนะคะ ตะไคร้เนี่ยก็คือเราใส่เพราะว่ามีกลิ่นอาหารพื้นบ้านของเราเนาะ เป็นกลิ่นพื้นบ้าน เป็นกลิ่น ความเป็นพรวนนะคะ
รวน
อันนี้มันดูน้อยเพราะว่าเราเป็นสูตรเล็กเนาะ สูตรสำหรับสูตรสำหรับเอ่อหนึ่งถึงสอง
ได้
หนึ่งถึงสองที่นะคะ เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวทำเราจะไม่ทำเยอะมากตอนที่ให้เขา cooking class เงี้ยอย่างสมมติสมมติสิบคนเราก็เตรียมสิบชุดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดจะทำสูตรใหญ่ก็คือคูณขึ้นไปนะคะ ก็จะตีง่ายกว่านี้ ถ้าเกิดทำจำนวนมากนะคะ จะง่ายกว่า จำนวนน้อย
นอกจากนอกจากถุงนี่ใช้ถ้วยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้
หมายถึงว่าถ้าทำเตรียมให้นักท่องเที่ยวเขา
อ่าใช่ค่ะ
ได้ค่ะ ถ้วยได้ แต่อันนี้จำนวนมากคือใช้แล้วทิ้ง
อืม
<laughs> เลยใส่เพื่อความสะดวก
ตีให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าไม่ละเอียดก็ใช้ช้อน
จริงๆไข่คือเราต้มให้มันเป็นยังไม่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 สุกมากก็ไม่เป็นอ๋อวงวงดำนะคะ
มะตูม
ก็ก็ไม่เชิงมะตูมแต่ก็คือสุกแต่ว่า
มีแดงในไหม
วงข้างนอกไม่ควรจะค้ำ
ค่ะมันจะมีแดง
อ๋อ
คือประมาณเจ็ดนาทีก็พอนะคะ จะได้ไม่แข็งมาก
ใส่เลยนะค่ะ ตามด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันอย่าใส่ก่อนนะคะ
เพราะ
เพราะมันจะแยกชั้นค่ะ
ไม่เข้าเลย
ใช่ แล้วก็ตีแรงๆค่ะ
อันนี้คือสูตรสลัดฟิวชั่นของไทยพวน ไทยพวน
แล้วก็เราจะแจกอันนี้ไปนะคะ อันนี้เป็นฟักทองอ่อนนะคะ ก็คือหาได้ตามที่บ้านเราทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือเอาไปกริลกับกระทะเฉยๆ ก็คือเหมือนย่าง ย่างกับกระทะเฉยๆ
อืม
ก็มาทานด้วยกันนะครับ จริงๆอ่ะ อันเนี้ยจะต้องมียอดมัน ยอดมันเทศนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนเป็นอาหารที่เป็น เอ่อ ยูนิคของไทยพวนนะคะ ก็คือยอดมันเทศ
อืม
ที่เราเรียกว่ามันด้างอ่า
เรื่องมันดังอืม
ยอดมันด้างค่ะ แต่คราวนี้ช่วงนี้มัน
มัน
มันหมด
หายาก
ใช้เราสามารถใช้ใบ ผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยแทนก็ได้นะคะแต่ลวกให้สุกก่อน แต่ถ้าเกิดเราจะให้มันเป็นเอกลักษณ์ก็คือหามาปลูกไว้ทิ้งทิ้งไว้ที่บ้านมันก็จะ
อืม
สุดท้ายเลยค่ะ
ขึ้น
พริกกับตะไคร้ซอย
ไอ้ถ้วยยอดมันดั้งนี่ไว้ใส่ตรงไหนฮะ
ก็คือใส่กับเป็นตัวสลัดที่กินไปด้วยกัน
ใส่คู่กับผักสลัด
อ๋อ
นะเพราะว่ามันก็มีประโยชน์มากนะคะมี antioxidant แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือด
อืมอืม
มันก็คือเป็นจุดขายของวัฒนธรรมได้
อืม
อาจารย์ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็น watercress
เออเคลียร์ได้
อ่า
ได้ คือเราสามารถเปลี่ยนผักไปได้
ค่ะก็ปลูกส่งอยู่
ถึงจะได้ประมาณนี้นะคะ
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวมันเหลวไปค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักไข่แดงมันจะอืดแล้วมันจะข้นขึ้น
อ๋อ
ค่ะ เวลาแต่งจาน
อ่าโอเคเสร็จ
อ๋อ จะมีฟักทองค่ะ ฟักทองอ่อนจะมีอยู่บนโต๊ะ
แต่ให้กริวเอง
แต่ให้กริลเองค่ะ
แล้วเดี๋ยวอาจารย์แต่งจานให้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวทำของไทยของไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแวะมาถ่ายรูปเหมือนเมื่อวานนะคะ
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วเราตกแต่งทำไงเนี่ย
เอาจานเอา
โอ้
เดี๋ยวจะให้